สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ไก่น้อยใส่เสื้อแขนยาวมา เพราะว่ารู้สึกว่าจะอากาศเย็นๆค่ะฝนตก แต่สำหรับคนอื่นเขาก็อากาศดีค่ะ แต่ว่าไก่น้อยเป็นคนขี้หนาวค่ะ <laughs> ก็เลยใส่เสื้อมา อะไรมาโชว์จ้า ถูกใจมากเลยค่ะ พอดีว่า ลูกสาวไปเที่ยวเมืองไทยสองเดือนค่ะ แม่ให้ทำสติกเกอร์มาติดร้านนวดเนาะ เพราะว่าร้านนวดไก่น้อยอ่ะ ข้างหน้าน่ะ จะมีแต่ตัวหนังสือไม่ค่อยมีรูปนวดค่ะ ซึ่งสามีเป็นคนทำให้เนาะ แล้วก็สติกเกอร์ที่เยอรมันจะค่อนข้างแพงค่ะทุกคน ขนาดตัวหนังสือข้างหน้าน่ะห้าหกร้อยยูโรค่ะ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสองหมื่นกว่า แล้วทีนี้ไก่น้อยก็เลยบอกสามีว่าอยากได้รูปมาติด เขาก็บอกว่าต้องจ่ายอีกหกร้อยกว่ายูโร ไก่น้อยก็เลยโอ๊ยไม่เอาเสียดายตังค์ก็เลยว่า ก็เลยรอให้ลูกสาวกลับไปเที่ยวเมืองไทยก็เลยทำมาค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ ถูกใจมากค่ะตะละแหลนเต้นเต้นนี่จ้า
Wow.
อันนี้มันเป็นประตูนะคะ ทุกคน เป็นประตูห้องนวดค่ะ เพราะว่าไก่น้อยจะกั้น ถูกใจมากค่ะ อันนี้ก็เป็นตู้นะคะ เพราะว่าชอบแบบเป็นตู้ เพราะว่าจะได้ขี้ฝุ่นจะได้ไม่เข้า เพราะว่าไก่น้อยเป็นคนขี้เกียจ <laughs> เช็ด <laughs> นี่ละจ้า ถูกใจมากค่ะทุกคน ลูกสาวทำมาให้รู้สึกว่าจะสองพันสามพันค่ะทุกคน สามพันบาทค่ะ สองแผ่น เป็นแบบสติกเกอร์ข้างในอ่ะ ถ้าเราไปอยู่ข้างในเราจะสามารถมองเห็นข้างนอกค่ะ แต่ว่าข้างนอกอ่ะจะไม่สามารถมองเห็นเข้าไปข้างใน เพราะว่าลูกค้ามานวดเขาจะถอดเสื้อผ้าเนาะ ไก่น้อยก็เลยอยากปิดไว้สักหน่อย ถ้าถามว่ามองเห็นไหมก็มองไม่เห็นค่ะทุกคน แต่ว่าไก่น้อยอยากปิดให้มันมีรูปเนี่ยค่ะ มีสองเตียงนะคะทุกคน ตกมาปีนี้ลูกค้าเยอะมากค่ะ เข้าปีที่สามลูกค้าเยอะ พรุ่งนี้ก็มีลูกค้าคู่ค่ะทุกคน ปิดไว้ก่อนนะคะ ย่างเข้าปีที่สามค่ะทุกคน ลูกค้าเยอะมาก ไม่รู้มาจากไหน ปกติอะหน้าร้อนลูกค้าจะไม่เยอะค่ะ แต่ว่าตกมาปีเนี้ยลูกค้าเยอะ จะรู้สึกว่าจะเสมอกับหน้าหนาวค่ะ เพราะว่าปกตินะลูกค้าจะไม่ค่อยมี แต่ว่าพอตกมาปีนี้ก็คือเยอะวันละหกคนเจ็ดคนค่ะ แต่ถ้าถามว่าทำคนเดียวไหวไหม ก็ไหวค่ะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อย เพราะวันละหกคนเจ็ดคนเนี่ยนวดทุกวันเดี้ยงนะจ๊ะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือฝรั่งเขาจะชอบมานวดกับคนไทย เพราะว่าการนวดมันจะแตกต่างจาก คนเยอรมัน คนเยอรมันเขาจะนวดแค่เป็นจุดค่ะทุกคน ถ้าแบบว่านวดหลังก็คือนวดหลัง นวดแขนก็นวดแต่แขน นวดขาก็คือนวดแต่ขา เขาจะไม่ได้นวด เขาจะไม่นวดทั้งตัวเหมือนเราค่ะ เพราะว่าร้านไทยจะนวดทั้งตัว ชั่วโมงหนึ่งก็คือทั้งตัว เขาก็เลยชอบที่จะมานวดกัน ก็คือใครที่เปิดร้านนวดอยู่ในโซน ทางฝั่งนี้ก็คือเยอะหมดทุกคนค่ะทุกคน เยอะหมดทุกร้านค่ะ เอาแทบไม่ทันกัน แล้วแล้วมาปีนี้ลูกค้าร้านไก่น้อยก็คือเยอะ หน้าร้อนกับหน้าหนาวก็คือเยอะ เพราะว่าส่วนมากก็คือลูกค้าจะปากต่อปากค่ะทุกคน คือบางคนเขามานวดเสร็จแล้วเขาก็จะนัดต่อให้ญาติเขาเนาะ แล้วพอดีว่าลูกสาว สมัครเรียน Deutschkurs ค่ะ เรียนภาษาเยอรมัน นางสตาร์ทเดือนหน้า นางเรียนเดือนหน้าค่ะ รอบเช้า รอบเที่ยงนางก็ มาช่วยแม่ได้ ก็เลยเอาลูกสาวมาเป็น เป็นคนช่วยค่ะ ถ้าลูกค้าไม่เยอะเท่าไหร่ไก่น้อยก็จะนวดเอง แต่ถ้ามีลูกค้าคู่หรือว่ามันล้นมือจริงๆอ่ะ ถึงให้นางมาช่วยค่ะ เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งสามีก็ไปแจ้งทาง Steuer ไปแจ้งคนทำภาษี ว่าลูกสาวมาทำด้วยเนาะ เพราะว่าทำให้ถูกต้องค่ะ เวลาตำรวจมาตรวจ จะได้สบายใจค่ะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าจะมีคนแกล้งเราอีกหรือเปล่า จะมีคนโทรมาอีกหรือเปล่า เราก็ ทำแบบ ถูกต้องดีที่สุดค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็ รู้หน้าไม่รู้ใจเนาะ เราก็อย่าประมาท ก็ให้สามีไปทำให้เสร็จทุกอย่างแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็คือลงตัวหมดทุกอย่างแล้วค่ะ ร้านนวดก็ ลูกค้าก็เยอะ โอเคค่ะ ทุกคนไก่น้อยก็ เลิกงานแล้วนะจ๊ะ วันนี้เลิกเร็วค่ะ เลิกเร็วเพราะว่า สิบเจ็ดนาฬิกาหมด สิบเจ็ดนาฬิกาหมดห้าโมงเย็นค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ยาวค่ะ พรุ่งนี้แล้วก็ ยาวไปถึงวันวันศุกร์ลูกค้าคู่ค่ะ พอดีลูกสาวมา ก็เลยรอรับนางเลย ปกติวันจันทร์นี่ก็มีค่ะ แต่ว่าไม่ ไม่รับให้นางเนาะ กลัวนางจะงอแงค่ะ เพราะว่านางเหนื่อยจากนั่งเครื่องมา นั่งเครื่องมาถึงวันเสาร์ตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะ ก็เลยไม่รับให้วันจันทร์ก็เลยให้นางสตาร์ทวันอังคารเลยค่ะ พรุ่งนี้แน่นแอดจ้า รับลูกค้า ไว้รอลูกสาวนะจ๊ะทุกคน โอเคค่ะ ไก่น้อยขอเตรียมตัวกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไก่น้อยด้วยค่ะ สวัสดีจ้า